อาหารแปรรูปที่ทำให้ร่างกายของคุณเป็นอันตราย แก่เร็ว เสี่ยงไตวาย และตายไว ด้วยความห่วงใยจากสโมสรไลออนส์นครปฐม อาหารประเภทแรกเลยก็คือไส้กรอก ในนั้นมีไนเตรต ไนไตรท์ หรือที่เราเรียกว่าดินประสิว หรือเกลือโซเดียม มีเป็นจำนวนมาก ถ้าเราบริโภคไปมากๆ จะทำให้ตับและไตของเราทำงานหนัก ร่างกายเราไม่สามารถที่จะขับสารพวกนี้ทิ้งออกได้หมด จึงสะสมอยู่ในร่างกายของเรา และสารพวกนี้เป็นสารตั้งต้นของการเกิดเป็นโรคมะเร็งนั่นเอง อันดับที่ 2 นมข้นหวาน หลายคนชอบมาก ผสมในน้ำดื่ม โรยบนขนมปัง นมข้นหวานทำมาจากนมผงผสมน้ำตาลเป็นจำนวนมาก ถ้าใครทานบ่อยๆ จะทำให้คุณเป็นโรคอ้วนและแก่เร็วในที่สุด อันดับ 3 ซอสมะเขือเทศ ในนั้นจะมีมะเขือเทศ มีน้ำเชื่อม มีโซเดียม ถ้าเราบริโภคไปเป็นจำนวนหนึ่ง จะทำให้เราเองเป็นโรคไตและเป็นโรคความดันนั่นเอง และสุดท้ายมาการีนหรือเนยเทียม ในนั้นมีไขมันชนิดเลว จะไปอุดตันตามผนังลำไส้ของเรา จะทำให้หลอดเลือดหัวใจตีบตัน และหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจและเลี้ยงสมองไม่สามารถที่จะทำงานได้เต็มที่ อาการต่อมาและเลวร้ายที่สุดก็คือหัวใจวาย หรือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตตามมานั่นเอง และนี่คืออาหารแปรรูปที่เราควรที่จะหลีกเลี่ยง ถ้าเราหลีกเลี่ยงได้ ด้วยความห่วงใยจากสโมสรไลออนส์นครปฐม สวัสดี